เอาอะไรมาเล่นอีกเนี่ยไร้สาระอีกแล้ว
เออมาติดก่อนติดก่อนเอาแขนมานี่เอาแขนฝั่งนี้มาเอาขาคว่ำลงคว่ำลง
อะไร อืม
เออติดไว้
คืออะไร
เออมันเป็นที่แบบคลายเส้นไงแบบเวลาแบบเมื่อยๆมาก็จะคลายเส้นมันจะได้เย็นๆเอาเจลใบบัวบกมานี่อ่ะวางไว้นี่ก่อน
คืออะไร
อ่ะพร้อมนะ
คืออะไร
มันคือแบบที่คลายเส้นเธอไม่ต้องกลัว มันไม่มีอะไรไม่มันไม่มีอะไรจริงๆไม่มีอะไรอ่ะ
ทำไมต้องกลัว
เตรียมตัวนะ
คืออะไร
ไม่มีอะไรหรอก <laughs> มึงเป็นไรอ่ะ
ไอ้คิวอะไรอ่ะคิวทำไมมึงเป็นอย่างนี้ คิว
อ๋อ
มันไปเองจริง
อะไร
คิวเอาออกไอ้คิว คิว
มึงเป็นไร
คิวมันจะช็อตเป็นอะไรไหม คิว ไอ้คิวคิวอย่าตลกคิวเป็นอะไร
มันไม่มีอะไร
ไอ้นี่มันแก่
อ้าวปิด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 